เพียงคุณทำสามท่านี้ที่บ้านวันละสองนาที คุณจะลดไขมันหน้าท้องได้ไวมากๆ ท่าแรก Australian Pull Up เอาเก้าอี้มาสองตัวทำอย่างนี้ หกถึงสิบสอง ที ท่าสองวิดพื้น หกถึงสิบสอง ที ท่าสาม Squat สิบถึงสิบห้า ที เสร็จแล้วใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีออกกำลังกายทั้งตัว ถ้าใครมีเวลาเหลือสามารถทำวนซ้ำได้เลยถึงสิบรอบ คุณอาจจะกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยทำไมไม่มีท่าเล่นหน้าท้องเลย แล้วเราจะลดไขมันหน้าท้องได้ยังไง ผมจะอธิบายให้ฟังครับ ร่างกายของมนุษย์เรานะครับไม่สามารถลดไขมันเฉพาะส่วนได้จะเป็นตรงท้องเป็นตรงขาลดไม่ได้นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีไขมันสะสมที่แตกต่างกันในบริเวณที่แตกต่างกันตามพันธุกรรม ซึ่งเราสามารถแก้ไขในการลดเปอร์เซ็นต์ไขมันทั้งตัวลงมาเท่านั้น วิธีที่เร็วที่สุดนะครับก็คือการเพิ่มระบบเผาผลาญพลังงานของเรา ซึ่งเราก็สามารถทำได้โดยการเพิ่มกล้ามเนื้อทั้งตัวของเราขึ้นมาครับ ซึ่งทั้งสามท่าที่ผมให้ไปเมื่อกี้นี้สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้ทั้งตัวของเราเลย และยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ระบบเผาผลาญคุณเนี่ยก็ขึ้นตามกล้ามเนื้อไปด้วย ซึ่งถ้าคุณกินเท่าเดิมแล้วกล้ามเนื้อของคุณเพิ่มขึ้นมาแปลว่ามันจะมีแกลบพลังงานตรงนี้ครับที่เป็นช่องว่างให้คุณเนี่ยลดไขมันลงได้ โดยที่คุณเนี่ยยังไม่ต้องปรับการกินด้วยซ้ำลองไปใช้กันดูนะครับ